สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะฮะ นี่เป็นหน้ามอนะครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีวันนี้ก็มีวิ่งมาราธอนกันนะฮะ ก็ ตรงนี้จะมีร้านโรตีบังหนูดนะครับก็มีร้านอาหารหลายร้านนะครับ แต่ว่าดังขึ้นชื่อตรงนี้ก็คือร้านโรตีบังหนูดนะครับมีโรตี มีข้าวแกงข้าวห่อหลายอย่างขายครับ มีข้าวห่อด้วยนะครับไม่ก็กุโลอิเกมาเซงนะฮะ ก็ ไข่นกกระทาครับ หลายอย่างครับ ข้าวต้มปลาอินทรีทอดกรอบ โรตีใส่ไข่โรตีมัตตบะฮะโรตีลูกครึ่งโรตีน้ำแกงหยุดทุกวันศุกร์ครับ นี่ปุโร ปุโรอิเกมาเซงนะ
อืม
ข้าวปลาเค็ม อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ ข้าวเหนียวหน้ากุ้ง
อ๋อข้าวเหนียวหน้ากุ้ง นี่ก็ข้าวเหนียวกินกับปลาเค็มนะข้าวเหนียวแบบเหมือนข้าวเหนียวกะทินะฮะ
อืมนิดนิด
แล้วก็กินกับปลาเค็มนะฮะแต่ไม่เค็มมากนะกาแฟมาครับกาแฟร้อน นะฮะแล้วก็นี่นมแพะเย็นครับ นะครับนมแพะเย็น
ก็เอามารวมกัน
อืม นี่ครับนาซิดาแกคือข้าวเอ่อข้าวมัน กับ มีอันนี้มีปลาป่ะปลา
มีปลาครับ
ปลากับน้ำแกงนะครับ
แล้วก็พริกไว้แอม
นี่ครับเขาขายถ้วยเท่าไหร่เอ้ยห่อเท่าไหร่
น่าจะยี่สิบหรือยี่ยี่สิบมั้งหรือสิบห้าเนี่ยแหละ
อืม
บางอันก็เนี่ย นาซิปุโระเมื่อกี้ก็สิบบาท
อันนี้นาซิดาแกห่อเท่าไหร่ครับ นาซิดาแกห่อเท่าไหร่ครับ
บ้า
ยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับมีพริกมีอะไรด้วยนี่เหมือนพวกหน้ากุ้งเลยนะแล้วก็มีปลา
ข้าวเช้าอิ่มละ นี่หน้ากุ้งหน้ากุ้ง
ปลาต้องราดอย่างเงี้ยฮะ เวลาข้าวห่อเนี่ยหรือว่านาซีบุงกุสเนี่ยที่เป็นข้าวห่อนะ
สองเจ้านั้นอร่อยกว่า
ในมาเลหรืออินโดเนี่ยเขาจะไม่ห่อแบบเนี้ยเขาจะไม่ห่อตั้งอย่างนี้ห่อแบบเมืองไทยหรือห่อแบบจีน
อืม
เขาจะห่อเป็นสามเหลี่ยมสูงๆครับ
อืม
มันจะอีกแบบหนึ่ง
อ๋อทรงเหมือนนั่นนะอืม
อืม ถ้าให้อร่อยนะครับจริงๆแล้วต้องกินมือครับแต่ว่าไม่งั้นมันจะถ่ายกล้องถ่ายอะไรไม่ถนัด ชิมครับ ปลา ปลาโอป่ะเนี่ย
ปลาโอ
อืม ปลาโอเนื้อมันจะประมาณทูน่า
ใช่
ไก่
แต่
ข้าวเป็นข้าวมันมะพร้าวนะ กินกับปลาโอ
ใช่หุงด้วยอืม
พริก ไข่
อืมดีมาก
ตรงนี้ กุ้งกะทิไก่คลุกรวมกัน อืม อร่อย
จุดเด่นร้านนี้ก็คือมาทีเดียวได้กินหลายอย่าง
มาซื้อแบบแบบ กินกันสามห่อ ดูแล้วผมเป็นประเภทกินกับเปลือง อืม อร่อย มา ปัตตานีต้องหากับกินนะครับนาซิดาแกประมาณเหมือนกับว่า ข้าวมันมะพร้าวนะครับแล้วก็ ราดหน้าด้วยแกงอะไรสักอย่างอาจจะเป็นแกงไก่ก็ได้นะฮะ หรือแกงอย่างอื่น อืม อร่อย ครับ
ธรรมดาใช่
ธรรมดา ราดนมนะครับ
อืม
ดูหน้าตาครับ อันนี้โรตีไข่น้ำแกงครับนี่ฮะก็ปกติจะมีโรตีน้ำแกงก็คือเป็นโรตีธรรมดาแต่ไม่ราดนมไม่น้ำตาลแล้วก็มาจิ้มน้ำแกงนะครับ น้ำแกงนี่ก็เป็นเหมือนเอาเอารสนะฮะ นี่ก็เป็นโรตีไข่ที่ไม่ราดนมน้ำตาล แต่ว่า มาจิ้มกับน้ำแกงแทนก็ประยุกต์กันครับ อืม อืม สุดยอดครับ นี่ครับ
อันนั้นอะไรทำไมน้ำแกงอ๋อหรือว่าข้าว
อืม
ข้าวแกง
อืม อร่อยครับอร่อยมาก
ไอ้ที่ของ
แล้วก็บรรยากาศร้าน จัดร้านครับ
กัน
อันนี้ อะไร
เขาเรียกอะไรนะข้าวเหนียวน้ำกินกับน้ำแกงอ่ะ
เออแต่นี่เหมือนมีเนื้ออะไรอยู่ข้างในด้วยอ่าแล้วก็อันนี้ข้าวเหนียวเป็นข้าวเม็ดเล็กครับข้าวทางใต้
อ่ามีเนื้ออยู่
แถวตานีนะ
อ่าไตรภาคีก็คืนนี้เป็นอ่าแบบเมื่อวานร้านเมื่อวาน
นี่อะไรเนี่ย
เป็นเป็นข้าวเหนียวหวานใส่ถั่ว
ถั่ว
ก็มะพร้าวคั่ว
อืม
เอ้ยมะพร้าวเนี่ยแหละ มะพร้าว
อืม
ขูดอ่าส่วนอันนี้จะเป็น
เท่าไหร่สิบบาทนะ
สิบบาท อันนี้จะเป็น
ข้าวเหนียวดำ
แล้วก็ เหมือนสังขยาเหมือนอะไร
อืม
มะพร้าวหวานอ่า
เอ่อข้าวมันมะพร้าวหวาน
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ข้าวเหนียวหน้ากุ้ง
อืม หน้ากุ้ง
อืม
ก็มีข้าวคั่วโรย
อืม อืมอันนี้เรียกอะไรพุโล
นาซิกุโล
เอ่อพุโลอะไร
อ่ากุโลซามาอ่าประมาณนั้น
แล้วเนี่ยพุโล
โล ปกาเจ กุโลกากา
อืมแล้วเนี่ย
ประมาณนี้ กุโลมันนี้
มันนี่หวานดิ
หวานใช่
มันนี่แปลว่าหวานเออ
ใช่
พุโลมันนี่
อืม
อืมนี่ครับ ร้านบังหนูด
ไม่ได้อรรถรสต้องกินกับ
ร้านบังหนูดครับมีของให้เลือกครับตรงข้างหน้าเนี่ยไปดูเอานอกจากสั่งโรตีแล้วนะฮะ อ่า สั่งโรตี มาเพิ่มครับ ความอร่อยครับผม
ต้องห่วงความหวานนี้
น้ำชาเติมครับ
หวานมาจากไหน
ก็อิ่มหมีพีมันครับ พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ จากจังหวัดปัตตานีครับหน้ามอครับตรงวงเวียนมอ ร้านบังหนูดนะครับ สวัสดีครับ